ก็ห่วงหูเหรียญนะครับห่วงหูเหรียญ ตรงนี้นะครับตรงนี้จะมีรอยตัดคาดแบบนี้นะครับจะเป็นร่องลงไปนะครับนี่นะครับจะส่องดูก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับแล้วก็สุดท้ายก็ต้องมาดูที่เบอร์ตัดนะครับจบที่เบอร์ตัด มาไล่ฝั่งทางด้านขวามือของเรานะครับพลิกขึ้นมาเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นรอยฟันเฟืองเป็นแท่ง ใหญ่ๆที่สวยหน่อยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับลักษณะ เบอร์ตัดนะครับนี่ จะเป็นแท่งเรียงๆกันนะครับ ชัดเจนแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ไล่ลงมา ช่วงประมาณสัก สิบห้านาฬิกาลงมานี่นะครับถึง สิบแปดนาฬิกาจะชัดเจนนะครับเป็นแท่งใหญ่ๆเลยนะครับ นี่นะครับ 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 นี่นะครับแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ นะครับเบอร์ตัดรุ่นนี้ก็จะให้ประมาณนี้เลยนะครับ